สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดิน 2 แปลงใกล้ชายหาด 240 เมตร เนื้อที่รวมอยู่ที่ 304.1 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ซอยนาจอมเทียน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี แบ่งเป็นแปลง A แปลง A จะมีบ้านอยู่ 3 หลังนะคะ ด้านหน้าของที่ดินติดถนนซอยนาจอมเทียน ความกว้างของที่ดินด้านหน้าอยู่ที่ 20 เมตร ด้านยาวประมาณ 24 เมตร เนื้อที่ของแปลง A ตามโฉนดรวมอยู่ที่ 86.1 ตารางวาค่ะ เจ้าของเสนอขายในราคา 15 ล้านบาท แปลง B เนื้อที่ 218 ตารางวา ที่ดินถมสูงกว่าระดับถนนเล็กน้อย มีทางเข้าที่ดินเป็นทางส่วนบุคคลนะคะ ตามโฉนดอยู่ความกว้างประมาณ 3 เมตร เชื่อมกับถนนซอยค่ะ แปลง B ถือว่ามีความโล่งกว้างเหมาะแก่การสร้างบ้านพักตากอากาศนะคะ แปลง B เสนอขายในราคา 12,900,000 บาท เป็นแปลงที่ดินที่ทำเลดีมากค่ะ ใกล้ทะเลเพียง 240 เมตร เดินไปชายหาดได้เลยนะคะ เข้าจากถนนสายสุขุมวิทเข้ามาเพียง 600 เมตรเท่านั้น ตั้งอยู่ในเขตชุมชนที่มีความเงียบสงบ รายล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยว สถานอำนวยความสะดวกและสถานบริการมากมายหลายแห่งค่ะ ทะเลที่นี่ใกล้กับทะเลบ้านอำเภอนะคะ ซึ่งน้ำมีความใสสะอาดมากค่ะ แล้วชายหาดมีความเงียบสงบเป็นส่วนตัว ใกล้กับหาดจอมเทียนเดินทางประมาณ 19 นาที ใกล้สวนนงนุชเดินทาง 7 นาทีค่ะ ถ้าซื้อยก 2 แปลง ทั้งแปลง A และแปลง B รวมเนื้อที่ 304.1 ตารางวานะคะ ในราคา 27,900,000 บาท เป็นทำเลที่สามารถทำธุรกิจได้ เปิดเป็นร้านอาหาร อพาร์ตเมนต์ หรือว่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ดีค่ะ สนใจนัดชมกันก่อนได้เลยนะคะ